ให้แม่สามอันเลยตัวนี้ลูกสาวนี่รักเมย์ที่บายผมมีทรีเอรยลิงทรีเอร์ลิง I love I love all of them really nice beautiful beautiful mm hmm. มานี่สิเห็นยาสิพูดใส่ตุ่มหูโซ่ในบาดทีนนี่ เป็นยาชมพูใส่ตุ้มหูโซว์นะคะอยู่กายกันนะซ e มีแหว่เอียริงโชว์เว้นไอเมคหนูวีอีติงเลิศป่ะคอยจากอีสานหลายปีปักคือคืออีลำย่องเชียกับอีเสียอีลำย่องตุ้มหูกับตุ้มหูอีลำย่องปาดทีโทร ยาสชมพูกายล่างเป็นอีน้ำยองนะคะพ่่าี่น้ำยองปานผู้เดียวกันเลยว่าฮ่าฮ่ากะเชะกะเซะกะเชะกะเชะเข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิเห็นไหมเลิศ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 ขะเลิศเรื่อยๆอันนี้โมเมนต์นี่บอว์โมเมนต์ขามันหายไปอันหนึ่งน่ะขอดเปิดโอ้ยนี่ก็เห็นแล้วเห็นไหมนึกตาขดีบอว์นี่อันนู้นโมเมนต์ตัวนี้โมเมนต์ตัวนี้ ม่เหม็นตัวนี่ไงโอ้ไม่แม่นไ่เหม็นเข้าแห้งโอ้เข้าแห้งเด้เข้าแห้งมันตกได้จังเลยแล้วว่าก็กวาดบ้านถูบ้านดีแล้วนี่เข้าแห้งมันมันสีขึ้นแล้วเพราะเข่าแห้งเลยได้เห็นบ่มองบ่เห็นดีแบบพวกเจ้าแต่ก็ยังมองบ่เห็นเลยเดี๋ยวไปเฮ็ดวิดีโอแล้วก็สินน้ำหานี่จนพ่อพน่นี้แถวนี้ล่ะอ่ะนี่บ่เออเลยะแม่นแต่ Mm. Mm. Beautiful earrings เซียวหยูเซียวหยูกายสวยไหมคะลูกสาวสุดที่รักซื้อให้นะคะหนึ่งอันนะคะทักไหไรล่ะดีดี ชอบทั้งสามอันเลยค่ะไล่ออกไล่ออ this one this one this one no this one no this one no this one put in here put in here put in here this mm. for my husband this one my daughter in here put in here first put in here first t h i s is for my husband. My husband sleeping. Him drinking a little bit drunk. So him sleeping and up there now. แต่นแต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 นนาฬิกาด้วยนาฬิก a เรียนทองนาฬิกาเรียนทองนะนาฬิกาเรียนทองนี่ห่ออย่างโน่นี่ Citizen Citizen ติสเซนสิติสเนบบาคืองามเลย m ั work ร o มี e Beautiful w o ์ k s c a เว e a r w o r k จะบิดบิ๊ที่จะบิดบิ๊ต้องตัดออกสิอูส้อสวยงาม เราเสริมเนเต็มเลยง่เนาะงามบ่เเสมเต็มเลย Beautiful m a g n i f i c e n มาัสวันสลิปปิ้งฮิมดิงกินโชนิกบิดอ่อ for m party for lunch a lot of food a lot of everything full in the table so we eat stomach full and then my husband drink gin tonic so him ready to drunk and tired so him go to sleep him sleep now h a v e a can pass nap ดู happy christmas every one I wish you guys h a v e a beautiful very night nice person l i k e me you see, my husband and my daughter give me beautiful Passion, beautiful, magnificent. And... Oh, wow, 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 wow. I love it. I love it. I cannot show you guys. Oh, I'm happy, happy, happy. Kiss smart and New Year. See you next video. Love everyone. Happy, enjoy with everything. And every minute. And everybody go travel. have holiday good holiday and safe go back and have safe back and go okay enjoy with everything i gonna go now mm, love everyone